โอเคนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ
ตาม Channel กับเฟิร์ Channel
อยู่กับผม First Channel กับไทม์นะครับ Timer09 Channel โอเค ถามว่าทำไมไทม์เป็นแล้วมันไทม์ยังไม่มีชื่อช่องนะครับ ทำไมช่องเก่ายังไม่ทำต่อ โทรศัพท์มันหาย โบโทรศัพท์หายเนี่ยมันไม่หายมัน พังเลย
map นี้แหละ map โลก map นี้กูชื่อเป็น
ถ้าเปิดตรงนี้เหรอ เรียกเสียงนก แล้ว
เดี๋ยวถ้าโทรศัพท์น้องเป็นไรไปนะย่าจะตีนะไม่เคยขอทำอะไรไม่ขออนุญาตย่านะเฟิร์สไม่ชอบเลยนะ
ถามไม่ขอเอง ก็ถามไม่ขอเองอย่ามาโทษแล้วแล้วกัน ถามไม่ขอเองอ่ะ แต่ถามกดเริ่มเลย
ทุกคนเจอแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
ห้ามดูกัน
เราเป็นคนบริสุทธิ์ เราเป็น คนบริสุทธิ์ part ที่แล้วมันก็เป็น part นี้มันก็ยังเป็น โทรศัพท์ทำด้วยอะไรครับ โทรศัพท์ทำด้วยอะไรครับ
เออ
คือโทรศัพท์มันทำด้วยอะไรครับ
มันยังโดนไล่ออกไง มันโดนไล่แอบ
มา create เซิร์ฟบ้าง
เฟิร์สเฟิร์สเราทำเองไม่ได้
Come to the fire first day นี่เนาะ
เฟิร์สเดย์
ไม่ดูเลย
ดูดิเฟิร์สน่าเราออกไม่ได้
Escape me ออกไม่ได้เหรอ แป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บ ยังวะ โทรศัพท์แบบโทรศัพท์คือมันทำด้วยอะไรแต่ก็จริงโทรศัพท์มันทำด้วยอะไรก็จริง แต่โทรศัพท์ยังกากอ่ะโอ้โหกดแทบจะไม่ติด F L S Z O F K time เข้ามาแล้ว
เดินไม่ได้เฟิร์สดูดิ เฮโลลุน
เราก็ต้องรอเวลา เหมือนของทามันจะบั๊กไปแล้ว ว่าอยู่ทำไมมีสีสองสี ของทามันบั๊ก เซิร์ฟบั๊กไทม์ ออกเลย เซิร์ฟไทม์มันบั๊กเรียบร้อย ไทม์บั๊กแล้วหมดแล้วหมดเลย
เอาตาย
F L S Z O F เข้าอีกรอบ เอ้ากดออกทำไมอะไทม์ เออ
เล่นของตัวเองไปมัน
มาละ
ตายค่ะ
รอคนเข้ามา คือโทรศัพท์มันทำด้วยอะไรครับ เป็นหลายรอบมาก เธอมันจะ
ฆาตกรบ่อยครั้ง อุ้ยอะ
เข้าไปตายไกลๆ
อุ้ยเราอย่างวิ่งเร็วเฟิร์สลอง วิ่งดิ โอเคได้
อืม 2.5 มา ครึ่งครึ่งอ่ะเออ ถามว่าทำวิ่งเร็วปะ
อืม
เนี่ยนี่คนเดียวเนี่ย ฮ่าฮ่า เธอชงกาแฟ อยู่ในคาเฟ่ เธอชงกาแฟ ด้วยความว้าเว
มาเร็ว
ห้ามดูกันนะครับ
ข้าเป็นตะกอนอ้าว โอ้ มันบอกว่า
โอ้ไทม์ เราไว้ใจไทม์นะเราไว้ใจไทม์
อ้าวเราไม่ ได้เป็นฆาตกรเฟิร์ส
ไอสองคนนั้นมันดูน่าสงสัยอะ
เออ ไหนไหนไหน บอกให้หน่อย
ไปเราต้องเกาะกลุ่มกันไว้เราต้องเกาะกลุ่มต้องไปดูว่าใครฆ่าใคร
เออฆ่าใครไป ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันสแกนไม่ติด ทำไมมันสแกนไม่ติดเมื่อกี้เฮ้ยสีขาวน่าสงสัยอะ น้องไปด้วยกันไทม์ตามเรามา ไอ้นี่ก็น่าสงสัยนะสีเหลืองน่ะ
อ่านละ
ไทม์มานี่ตามเข้ามาตามเราเข้ามาในห้องหน่อย ไทม์ตามเรามาตามเรามาไทม์ โอ้ยเชี่ยเดี๋ยวแรกจุดเอ
ใครเป็นฆาตกร
ไทม์กดเลยกดสีแดงๆเลย กดดิไม่กด report อ่ะ เออ ไทม์
เรามั่นใจว่าใครเป็นฆาตกร ใครไปฆ่าใครเป็นฆาตกร
กดเลยไทม์กดเลยเราไม่บอกนะว่าใครฆ่าเพราะว่าห้ามบอกกัน
ฮะ
โอ้ shit
ฮะ ฮะเย็ดแม่ ไม่ไหว
จะพูดคำหยาบเพื่อ ไม่ไหวแล้วนะ
ใครเป็นฆาตกร
ไอ้เจสัน
ไอ้สีแดง
มันเปลี่ยนสีแบบเปลี่ยนสี
กูจะเป็นสีเหลืองไม่ได้ ว่าแล้ว มีลูกน้องค่ะ
เธอมันทำให้ใจฉันละลาย เธอชงกาแฟ
แฟชงกาแฟ
อยู่ในคาเฟ่ เธอชงกาแฟ
ดูดิเราทำอะไร
ด้วยความว่าเวงเอาจัดเนี่ยเธอชงกาแฟ แค่ชงเพื่อเอาเทไอ้มั่วแล้วสาวๆเดินผ่านมา ก็เลยพูดว่าขี้ไตขี้ไตบอดี้โฮโยจีเด้อ เธอนั้นโคสบายสบายยังไม่แล้วจะเข้ามาเลย เธอของเธอฉันงามเบิกแต่ว่ารักของเรามันยังไม่จบ
เราเจอเฟิร์สด้วย
เธอมันทำให้ใจฉันซึมซึมซึม เธอมันทำให้ใจฉันละลายหาย เธอชงกาแฟ อยู่ในคาเฟ่
เอ็งเห็นเราไหมเนี่ย
เธอชงกาแฟ ด้วยความหวาเวงเอาจัดเนี่ยเธอชงกาแฟ เธอชงเพื่อเอาเทไอ้มั่วแล้วสาวๆเดินผ่านมา ก็เลยพูดว่า ว่าด้วยกึ่ม ช่วงเช้านี่ก็พี่แล้วเจอแล้ว ทำโดนแบน ทำโดนแบนทำโดนแบนว่ะ
เราไม่อยากโดนแบนเลย
เสียใจทำ อันนี้เป็นของเราแล้ว ทำโดนแบนอะไรอยู่เซิร์ฟ เนี่ยไม่มีใครเข้ามาเลยเนี่ย
อะไรไม่เอาแบนแล้ว
เข้าไม่ได้เลยโดน ห้องโดนล็อกเรียบร้อยเข้าไม่ได้เลย โดนแบนแล้วไงอ่ะ UMIX Q ออก เธอมันโคตรสบายสบายที่ไม่แล้วจะเข้ามาเลย แต่ว่ารักของเรายังไม่จบ AOD โอ้โหชื่อเซิร์ฟ AOD RWQ โอเค ชื่อของเซิร์ฟกดเริ่มได้เลยยัง
เจอเรา
ทำไปเรื่องหมวกไหม
เราเอาหมวกฆาตกรแล้ว
เธอนั้นก็สบายสบาย กดเริ่มเลยได้มั้ง
กดเริ่มเลย
Start start <laughs> start now.
1 1 1 2 2 3ส่งมาเรียบร้อย
เดี๋ยวทำพิมพ์อะไร โอ๊ต
สีแดงเป็น
มามามาห้ามดูกัน
จะลง อ้าวเขาสารเราด้วย
มาทำมา ตามเรามาหน่อย ทำตามเรามาหน่อย
เฮ้ยอย่าฆ่าเราด้วย
ใครเป็นวะ เรายังไม่รู้เลยอ่ะ เออทำตามเรามาหน่อย
ไอ้สีขาวเป็น
เออ
ไอ้สีขาวเป็นมึงเชื่อไหม
What?
ไอ้สีขาวเป็น กดไปเลย1 2 2 3 3 A B A
ออก HEAR
เรียบร้อย
Is imposter. คุณเจอนั้นก็สไปสไปขอโทษเพื่อน
มาใช่ไหม
โห โอเคนะ เอาไว้ต่อภายในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเป็นอะไรมาดูกันนะครับ โอเค ก็ เล่นเกมแค่ อัดเล่นเกมแค่วันเดียวคืออัดไป 3-4 คลิปอะเออ
ดูดิ
ไปละบาย